อัดละ
อ่าให้น้องด้วย อ่า วันนี้ขวัญทำอะไรเขาตัง
ตอนนี้ขวัญมี
เหา
เหาน่ะ
อ่ะดีๆหันมาหาพ่อด้วย เขาขวัญมีอะไร
มี มีเหา
อยู่ในอะไร
อยู่ในหัว
กี่ตัว
ตั้งเยอะ
กี่ตัว
น่าจะสิบสาม
อ้าวไปอยู่ไหนมีกี่ตัว
เออเมื่อกี้อยู่ในหวี
แล้วหันไปหาตัวเองดิกล้องอ่ะ หันไปหาตัวเองด้วย
หันมาหาตัวเองเหรอ หันไม่ได้
ก็เอาเอามือกลับไปเลย
เอามือกลับ
จะถือให้ให้ไงจริงๆหัวเขาตังก็มี
เออคันบ่ คันบ่ต้นบ่ซื้อหวีมานี่บ่ได้นอนเด้น่ะเกาเบิดคืนเด้น่ะ
เก่ามาก
วายอ้าวถือว่าแอนมาหาพ่อ
เป็นไงลูก มันคันอยู่ตรงไหนอีกบอกยายดิ
เอาดูก่อน นี่เกาอ่ะ
อืม อืม
เกาอะไร เอาหัวเหรอ
หันหน้ามาก่อน เกาหัว
มันไต่เข้าไปในหัวเขาตังแล้วนะ ไปนอน
ไปนอนก่อนลูก
เอ้า
น้องมันคันหลาย
มันจะไต่เข้าไปในหัวเขาตังแล้วนะเอานี่
อะไรอ่ะ
เข้าขวานไหนเงยหน้าขึ้นดิเงยหน้าขึ้นดิ
ไม่น่าด้วยลูก
เงยหน้าให้พ่อดูดิ
เอาไม่เอา
มันชอบจะดูหน้าว่ามันไต่เข้าไปในหน้าหรือเปล่าเงยหน้าขึ้นก่อนเว้ย
อืมแต่ที่โตนเขาอ้วน.